สวัสดีครับผมเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับ ศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับวันนี้ก็ขอโปรโมทสถาบันตักศิลาโหราของเรานะครับ แล้วก็ขอบอกบุญกันทุกๆคนนะครับท่านใดที่ ท่านใดที่รู้จักหรือสนใจนะครับเกี่ยวกับคนพิการนะครับนะครับเราทางสถาบันแล้วก็ผมอาจารย์กิติภูมิจะ สอนฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับย้ำว่าสอนฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ นะครับผมเราจะสนับสนุนด้านคนที่ด้อยโอกาสนะครับเราจดเป็นสถาบันมูลนิธิของเราด้วยก็จะเกี่ยวกับงานสังคมช่วยเหลือผู้คนนี่เชิญได้ครับ ติดต่อสอบถามมาอยู่ใต้คลิปนี้หรือเบอร์โทรอยู่ของผมนะครับ ย้ำนะครับเบอร์โทรเนี่ยคือไลน์ส่วนตัวผมด้วยนะครับมาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยนะครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแปรเปลี่ยนเป็นเงินนะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมพูดจริงพูดเท็จหรือเปล่านะครับมี4ดวงดาวเช่นเคยครับที่โคจรเข้ามานะครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์ตามต่อกันมาก็คือดาวพระเกตนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีเลข5นะครับมาต่อกันมาก็คือดาวพุธเลข4นะครับจับ4ดวงดาวแบบนี้นะครับ จับคู่จับคู่จับ2แล้วก็ผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการจับคู่ให้ท่านได้เลือกเลยไม่ต้องไปเครียดมากมายผมจับให้เรียบร้อยแล้วมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินด้วยและก็มีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกๆวันอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับชื่อกลุ่มติดตกศิลานะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมี2ช่องทางให้ท่านได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับช่องทางแรกไลน์ส่วนตัวผมมาแล้วครับ 063-629-7451 อีกช่องทางหนึ่งอยู่ใต้ คลิปนี้นะครับลิงก์ไลน์กลุ่มและเบอร์โทรสถาบันบอกมาจากศาสตร์ราหูพารวยอยากจะขอเข้ากลุ่มไลน์นะครับผมย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมพูดจริงพูดเท็จไหมนะครับผม วันนี้ผมขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม